สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ งานเข้าถูกโยงดาราพอพาน ดาราพอพานตอบชัด หลังชาวเน็ตจี้ถาม โยงเว็บพนัน เงินหมุนเวียนพันล้าน จากประเด็นร้อนแรงสะเทือนวงการบันเทิง หลังจากนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์แจ้งตำรวจไซเบอร์ จับสองดาราดัง และหนึ่งไฮโซวัยรุ่น เอี่ยวเว็บพนัน เงินหมุนเวียน หลายพันล้าน ระบุ ดาราสองคน คนหนึ่งเป็นดาราชาย ชื่ออักษรย่อ พอพาน อายุประมาณ สี่สิบ ปี ส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่น อายุประมาณ ยี่สิบ ปี ทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนี้ งานนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น เกิดการคาดเดาไปต่างๆนานา และหนึ่งในชื่อที่ถูกโยงคือ ดีเจเพชรจ้า วิเชียร ที่ตอนนี้บินไปทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ทำให้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปถามดีเจเพชรจ้ากลางไอจีว่า เห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะ ด้านดีเจเพชรจ้าก็ได้ตอบกลับอย่างไม่ซีเรียสว่า ไม่ใช่พี่แน่นอนจ้ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเป็นว่าเจ้าตัวปฏิเสธชัดเจนแบบนี้ ตัดชื่อเพชรจ้าออกไปจากหัวได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ